ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย อันตรายทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไป